จริงๆหลุม
<laughs> เหมือนเดิม
เอ่อ
เดิม
คือแค่เราสี่คน
เหมือนเดิมเทป
มีป๊อปปี้
วันนี้
ลีน่า
เรามีงานที่เซ็นทรัลพาร์ค
กระซิบกระซิบจ้า
เผื่อใครอยากจะมาใช่ไหม
ใช่你好你好老公
แปลว่าสวัสดีผัว
你好เขียน你好老公
你好大家好大家好
Xin chào อีก
你好不好
Xin chào สวัสดีไหมจ้า
Xin chào โอ้ see you in เวียดนามนะครับ
ฮัลโหลสยัง
I'm here in uh, Central Park.
บราซิล
We have event in the Longjing restaurant. You guys can meet Moss and Bank in uh, Central Park นะครับ
ติดต่อเรื่องที่มันแบบทีมของเรา อาจจะแบบ เรื่องพวก
อ่า Aku cinta kamu
เราก็จะรู้สึกผิดนะถ้าเรามีเรื่องทำ
อ่าเพิ่งไปเมื่อเมื่อไปมาเมื่อวันอาทิตย์เอง
อื
เซ็นทรัลพาร์คเหรอครับ
ม
แล้วก็โชคดี
วันนี้แวะมาอีเวนต์นะครับเผื่อใครอยากจะมาเจอเจอกัน สามารถเดินมาหาได้นะครับ
เพราะว่ากำลังเดินทางมากำลังเดินทางนะ
อ่าเจอกันครับพี่มุ้ย
เดินทางกระทันหันเลยใช่ไหมเอ้ยทำไมชอบมึงงี้วะ
มัน cool กว่าแบบนี้
อะไรอ
แกจำมาจากไอดอลเกาหลี
ไม่ไลฟ์สดนานเป็นไงบ้างครับอ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองฉันมาจากฟิลิปปินส์
ชาว
หรือจริงๆแล้วเราควรนั่งตรงนั้น
อะไรอ่ะ ไม่เป็นไร
เอาจริงป้ามองไม่เห็นนะทุกคน อ่ะ
I love you from Philippines. Xin chào Xin chào.
หยินหยางมากเขาบอกเอาแปลกตาป่ะจริงๆแล้วแบงค์ต้องใส่สีสีขาว แต่จริงๆรู้สึกว่าพักนี้อยากใส่สีขาวมากขึ้น จริงๆเราต้องไปถ่ายนี่เห็นไหมซูเปอร์แบงค์จริงด้วย
ใช่
ฉันหายไปไหนไม่รู้
อะไรอ่ะ Cinta คาเลงคาอา Aku cinta kamu.
Please do cat post เป็นแมวได้ไหม
Aku sayang kamu อ๋อ saya sayang kamu.
เขาบอกไม่ดูไลฟ์นานผ่านกันผ่านมานานว่าจะถามอยากรู้ว่านั่นเป็นผื่นอาการนั้นมันมั่ง
หรอ อะไรอ่ะ พี่อะไร ฉันไม่ทันแล้วอ่ะ
เขาถามว่าเป็นผื่นอะไรเป็นผื่นอะปกตินะคะฉันสบายดี
โอ้มหาคีตา มหาคีตา
มีคนไทยไหมครับ From ยู เอส เอ Hello ยู
อ่า hello U S A.
เอสเอ
อะไรอ่ะ
อินโดสอะไร
นางควายหยงกับคุณเชิ่งเวอร์ชันมอสแบงป่ะอ๋ออุ้ยไม่เคยดูเรื่องนี้อ่ะเคยดูแต่มังกรหยก
คนไทยทำงานค่ะเขาบอก
มีค่ะ Hola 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 บราซิล โอย
สวัสดีค่ะคนไทยค่ะมีค่ะเขาบอก
เราจะถามว่ามีอะไรเหรอ
คนไทยทำงานค่ะมีคนไทยไหม
อ๋อมีคนไทยดูอยู่ไหมใช่ไหม
คนอีสานได้ไหมครับเขาบอก
<laughs> เนี่ยพูดอีสานดิเธอ
เป็นจังใดแล้วเนาะความหักเฮ้ยอย่าพึ่งนะ
อะไรอ่ะ
ยังไม่ใส่คอนแทคเลนส์เลยว่าเรามองไม่เห็นเลย
คิดถึงฉุดฉุดโอ้คิดถึงเช่นกันครับไม่ได้เจอกันนานเลย
เดี๋ยววันนี้จะมาใส่คอนแทคเลนส์โชว์
เตโมเตโมอยู่ยะลาไปหาได้ไหม
มาสิ
<laughs> ใช่ไหมฉันอ่านถูกไหม
หกโมงนะ
ทันหรือเปล่า
อันนี้มันอันเดียวกันปะ
เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยห้าสิบเหมือนกันใช่อันเดียวกัน
เจ็ดสิบห้า
ใครตามไม่ดี <laughs> สรุป
มานี่แล้วมานี่มา
ไปไหนอีกอะ
ใส่คอนแทคโชว์
คารินลูคู what does it mean? I I don't know
ก็คือพี่ๆก็คือเงียบ <laughs> คุยได้
คุยได้ปกติ
สถานการณ์ปกตินะไม่มีอะไรเกิดขึ้นคิดว่าไลฟ์นี้มันไม่มีอะไรอยู่
อุ้ยจริงๆฉันไลฟ์สดในนี้ได้นะในแอปจีนอ่ะพูดชื่อแอปไม่ได้อุ้ยไลฟ์สดในแอปจีนดีกว่า
แบงค์เขาบอกว่าคนไทยสนิทกันมากล่าสุดใส่คอนแทคเลนส์โชว์นี่นะเป็นคอนแทคเลนส์สายตานะครับ
ไม่เราไปดูนี้มาผู้หญิงผู้หญิงที่พี่เป็นนักแสดงที่จีนที่ดังๆชื่ออะไรนะมอส
อยากได้มีที่ช่วยเปลี่ยนไหม
หนีห่าว
อุ้ยพี่ขวัญน่าจะมี
อย่าเพิ่งใส่งั้นอย่าเพิ่งใส่
พี่ขวัญน่าจะมี
หนีห่าว
มีจริง
ผู้หญิงที่ดังมากๆที่จีนชื่ออะไรนะ
เจ้ารู้ซื้อ
เออเจ้าลู่ซือเจ้าลู่ซือเขายังอ้าปากให้ดูอันนี้ได้เลย
หน้าคุณมากใช่นักแสดงเพียงชายไหมคะเออไม่ใช่ครับเป็นชายหนุ่มวิ่งผ่านมา
คิดถึงมากๆเอ้ยขอบคุณค่ะคิดถึงเหมือนกันเราจะมี
เขาบอก nice new hair
ของเธอใช่ไหม
เธอเปล่า
ฉันผมเดิมเลย
เหรอเขาบอก cute
อ๋ออาจจะเป็นแบบทรง
cute เออเออเอออยากจะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เออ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 เดี๋ยวโชว์สีใหม่ไง
หล่อนี่คือสีใหม่เหรอ
ไม่รู้ใช่ไหมอืมไม่รู้
โอ้ยน่ารัก
แกมียัง
ยัง สีใหม่
เอ้ยของเล่นเยอะไปปะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เหมือน
ของติ้งตอง
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
ติ้งตองไม่ได้ทำงาน
ที่บ้านเลี้ยงเด็กหรือเปล่า
ไอตัวไอตัวเด็กที่มันผมยาวๆอ่ะ
นี่ไงเลี้ยงเด็กสองคน เออคุณคุณปู่บ้าบ้ามอมอ
คุณปู่ โอ้谢谢你你好不好
เออ
今天我我想我想吃呃猪肉，呃我呃现在我我很我很饿，ฉัน对对不起对不起吃饭了吗？啊，不吃饭了，我想要吃猪肉牛肉哦这哎呃我我不是牛肉，炸肉，吃辣吃辣， yeah 我我我喜欢吃辣，我不喜欢吃苦，对，好的
อืม
ครับวันที่สี่อะไรใส่คอนแทคเลนส์อะไรวันที่สี่ของการอยาก
โหย ตามองชัดข้างเดียวเองนะต้องรีบใส่อีกข้างก่อน
ฉันไม่เข้าใจความหมายอ่ะ
เขาบอกหล่อมากลูกขอบคุณครับใครๆก็พูดอย่างนี้แหละ <laughs> ขอบคุณครับ ผมต้องใส่คอนแทคเลนส์ไม่งั้นมองไม่เห็นใครเลยเมื่อวานเมื่อวานไปงาน Y Entertain ใช่ไหม ผมอะ ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ของตัวเองไปใส่ของพี่ช่างแต่งหน้าแล้วมันไม่มีค่าสายตาฮะแล้วมันเบลอมากยิ่งคอนแทคเลนส์อะยิ่งใส่แล้วไม่มีค่าสายตามันจะมีความความเบลอของมันอยู่แล้ว แต่ยิ่งแบบเราสายตาสั้นอีกโอ้โหไปกันใหญ่เลย ซึ่งแบงค์ไม่สามารถใส่ได้
จริง ใช่你你写拼音ได้ไหมคืออะไร可以เอ่อ你
可以吗
你你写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 拼音可以吗？我不明白啊。
ทำไมไม่จุบตา
中中中文不明白啊，我我明白拼音了，可以哦，好的。ก็ลุ้นไปด้วย ผมเป็นคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ไม่ไม่ไม่เก่งเลยอะใส่แล้วน้ำตาไหลตลอดเวลา เฮ้ยเก่งว่ะ เออมืออาชีพอะ เฮ้ยมืออาชีพมาก
อ่ะทำไมไม่จบตา
ตาแห้งอะดิ今天吃饭了吗？呃，不吃饭。
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ
我我没有我没有吃饭了吗？我我没有吃饭了。อะไรอ่ะ喜欢吃火锅吗？我正在吃吃呀。
ฮะ
หัวหัวกัวกัวหมางคืออะไรอ่ะกัวหมางคืออะไรอ่ะ我我明白过敏 <laughs> 我我没有什么过敏。谢谢好可爱哦，谢谢你。 Look up first เก่งมากเสร็จแล้วไหนดูดิ เออเป๊ะ
มันคือสีตาเราเนี่ยแหละครับแต่ว่าผมแค่ใส่ให้มันมีให้มองเห็นเฉย
เธอรู้ป่ะตอนเนี้ยเหมือนผมฉันไม่เท่ากัน คือฝั่งเนี้ยมันยาวมาก แล้วฝั่งเนี้ยมันสั้น
ๆอืม
มันยาวเกินไปเนาะ
มันไม่ใช่ไม่เท่ากันแค่มันทำผมไม่เท่ากันเฉย
ไม่ผมมันยาวไม่เท่ากันจริง
ๆแกก็เอาเส้นยาวไม่เท่ากันมาแบ่งครึ่ง
ๆเธอทำให้หน่อยดิหนีบหนีบให้มันขึ้นไปอีกอะทำเป็นปะอย่างเงี้ยเนี่ยไหนอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแกแกดูข้างจมูกฉันแกดูอะไร
อะไรอ๋อคืออะไรอะแว่นเหรอ <laughs> เว้ยผมพังแล้วอะผมพังแล้ว
พี่ป๊อปผมใส่แว่นใช่ไหมฮะแล้วมันดูข้างจมูก
ใช่เข้าใจเลยเขาเคยใส่แว่นมาก่อน
โอ้แต่มันไม่ใส่แล้วมันขับรถไม่ได้จริงๆอ่ะ
เราต้องใส่คอนแทคอ่ะ
แกไม่ฝึกไงฉันบอกแล้วให้ฝึกอ่านป้าย
เลสิกจ้า
ลองแล้วแต่คนสายตาสั้นมัน
ไม่แกไม่สู้
แกไม่เข้าใจหรอก
แกเลสิกกันแล้วจริง
แกต้องฝึกอ่านป้ายเยอะ
อยากเรียนสิ่งเหมือนกันครับเป็นลำบากกับนักแสดงมากเผลอแป๊บเดียวใส่คอนแทคเลนส์เองได้แล้วตะมอสเออเก่งไหม
ๆคือจะบอกว่าแบงค์ยังใส่ไม่เป็นเลยอะ
มอสเก่งไหมฮะผมใส่คอนแทคเลนส์เองเป็นแล้วนะเดี๋ยวนี้คือแบบเก่งขึ้นใส่บ่อยไงครับอยากไปหามากโอ้โหข้างหน้าครับเก่งมากก็สามารถซื้อคอนแทคเลนส์ให้มอสได้นะอยากให้ใส่สีอะไร
แล้วก็ใส่สีแดงสีฟ้ามาทำไม
See you in Vietnam โอ เค
See you in Vietnam
เก่งมากเขาบอกขอบคุณครับสามปีแล้วรอสามปีที่แล้วร้องเหมือนเหมือนโดนเชือดเขาบอก ใช
เฮ้ยเขาบอกว่าจินเทียนห่าวช่วยอ๋อเชี่ยเชี่ย
่ อยู่ที่ทำงานแต่ดู MosBank โอ้ thank you so much ครับผม now you watching in the เขาเรียกว่ากงสีเหรอ
ฮะ
อ๋อใช่กงซือ
อะไร จะพูดว่าอะไร
สั้นเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบห้าเองแต่ว่าผมมันมีเอียงด้วยก็บวกไปแล้วค่าเอียงบวกสั้นก็ประมาณร้อยนิด
เซียนจ้ายหนีจ้ายกงซื้อมาแบบนี้
ๆแต่ว่าค่าสายตาใส่คอนแทคเลนส์ใส่แว่นนะผมใส่แค่เจ็ดสิบห้านะ คิดถึงนะบอก ลุคนี้หล่อมากค่ะอืมเอาใจหรือเปล่าเนี่ย
อื มขอบคุณครับ
โกหกหรือเปล่า
เดี๋ยวจะใส่แว่นนะ
พี่เจ๊ก่อน
เธอเอาเอาแว่นให้หน่อยดิเอาสีน้ำตาลอะ ไม่ไม่อยู่อีกกระเป๋านึง thank you เอามาเลยเอามาเลย
เช็ดหน่อย
ใส่แว่นดีกว่าใช่ฝาแฝดไหมโอ้โห
น้ำหอมกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่หอมที่สุดให้ดูสามวีนะหนึ่งสองสาม
ไม่น่าใช่
ผู้ใหญ่ปกติดีนะฮะ
ปกติดีครับ
宝宝好可爱哦你们好帅不好帅นะ จุ้ย好帅
คุณจะ
太好帅
คนเราจะใส่แหวนกี่วงเอง แบงค์เอามือมาสิ
เออวันนี้ลืมใส่แหวนมาเลยอ่ะ อุ้ยแหวนสวยจัง
พอดีปะ
พอดีเป๊ะ เมียนเดียวเหรอ
จะสองอันเลยเหรอ
เอาอีกฝั่งได้ไหม
เขาใส่แหวนเขาใส่นิ้วเดียว
ก็รู้แล้วนี่สองมือไงไม่ใช่ <laughs> จะให้ใส่อีกฝั่ง
อะไรอ หลวมนะนี่เป็นเป็นไซส์ฉัน
เหมือนจะของฉันปะเนี่ย
อันนั้นของแกไงอันนี้ของฉันไง
อ๋อ
นี่มันไซส์ฉันนี่ใส่ไม่ได้
เออใส่ไม่ได้อันนี้ได้ปะ
อืม
อันนี้ได้ปะ
ไม่ยังอาจจะยัง
ทำไมอ่ะ
ต้องของฉัน
<laughs> พี่ไม่ให้เพราะเป็นของแกเหรอ ขี้ห่วงมาก อะไรอ่ะตียือช่วยออ เออผมเรียนมันมีเสียงด้วยอ่ะ
อันนี้ไหมล่ะ
แบบหนีเมินหนีเมินหนีเมินเสียแบบมีเสียงด้วยดิ
ให้ใส่นะของหลุยส์วิตตอง
ฉันใส่ไม่ได้มันหลวม
นิ้วโป้งไง
ใครเขาใส่กันอยู่โป้ไม่เอา เธอใส่ไปเลย
อะไรแหวนไว้ใส่นิ้วโป้งกันหรอ
ปี ปีห่าวเหมย ปีห่าวเหมยปีปีแปลว่าปากกาไม่ใช่หรอ ปีห่าวเหมยจะแปลว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ我不明白อ่ะมามีเสียง你们了อ๋อ so sweet นะ
ฉันขอใส่สร้อยที่มีคนซื้อให้ก่อนนะ
我不吃饭อะไรโอ้ยมันสอวดเลยเหรอไหนบอกไม่อวด
อวดนิดนึง
มีปักตะกร้าไหมครับคอนแทคเลนส์
แกมีคนซื้อให้เหรอ แกมีคนซื้อให้เหรอฉันก็มีคนซื้อให้เหมือนกัน
เออจะมาอวดทำไมมีปักตะกร้าไหม <laughs> ไม่มีครับ
บักตะกร้านี่คืออันไหนฮะ
คอนแทคเลนส์ไปตอนนี้ทันไหมคิดถึงอยากเจอเอ้ยเริ่มหกโมงครับที่เซ็นทรัลพาร์ค
ตอนแรกบอกว่างานปิดแต่จริงๆตอนนี้ไม่ปิดแล้วค่ะมาได้
ใช่คือตอนแรกนึกว่าเป็นงานกินข้าวแบบ
ปิดปิดิ
ช ลๆแล้วก็
ก็เลยจริงๆวันนี้เราแต่งหน้าแต่งตัวมาน่ารักมากๆก็เลยอยากจะอยากให้ทุกคนมาเจอกันวันนี้เลยอะไรเงี้ย
อันนี้ให้คนอื่นพูดไหม
ทำไมเราสามารถ represent ตัวเองได้ว่าเราน่ารักจริง
อ่ะก็จริงความมั่นใจสร้างได้ที่ตัวเรา
เราก็เลยอยากให้ทุกคนมาเจอเราวันนี้ด้วยไม่พลาดควร
แต่บางครั้งเราแอบเกลียดความมั่นใจของเราเองเหมือนกัน
จริงๆความมั่นใจอาจเป็นพลังลบ
<laughs> อยากได้คอนแทคเลนส์เขาบอก
คอนแทคเลนส์เหรอครับจริงๆผมซื้อที่ร้านหนึ่งเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะทำเดี๋ยวผมจะทำ
เอางี้โอนโอนมาที่เราเดี๋ยวเราส่งให้
คิว แอนด์ เอ ถามเป็นเกี่ยวกับเครื่องดูแลตัวเองลง story ไอลง story แอปแอปหนึ่ง
อุ้ยเขาบอกทิ้งผู้ตรงแปลว่าฟังไม่ออก我说泰泰泰文อ่ะ
เรียนภาษาจีนเข้มข้นมากเขาบอก
对好的好的想你们了อ๋อ
นี่ นี่ทิ้งพูดตรงมีเอ่อหวอใช่ไหมหวอก็ผู้หมิงไปหนีเสียงมาเหมือนกันอ่ะ
อะไร
เขียนว่าอะไรเสีย
เสีย
เสียเสียเหมือนกัน
เนี่ยวอวอวอสามารถคืออะไรอะวอเคออี้วอเคออี้วอเคออี้ขั้นพินอิน
โหแบงค์ฉันเป๊ะมากนะเนี่ยวันเนี้ย
เอ่อ อีเตียนเตียนฮะ
โคตรเป๊ะอ่ะ
คือวันนี้ห้ามพูดไทยแล้วอะเอาจริงๆนะ
หลายเดิมมา
คือมาเราต้องพูดแบบมอหลงหลายเลยแล้วอะ
โคตรเป๊ะอ่ะวันเนี้ยแบงค์ถ้าจริงนี้เข้ามาอีกนิดนึงจะสวยมาก
แกก็มัดเยอะๆดิ
มันมัดได้แค่นี้แต่จริงๆแค่นี้ก็ดีแล้วนะ
ทุกคนช่วยตัดสินใจหน่อยว่าผมใส่หรือถอดดีแว่น
ถอดดีกว่า
ใส่แว่นหรือถอดไม่แต่ถ้าถอดมันโล่งปะดูดิ
ไม่ลองไม่ลองเติมหน้าสักหน่อยดีกว่า
เออเรื่องอะไรข่าวละมองอะไร อ๋อน่าจะเป็นปีหน้าครับโอ้ยมีคนให้ปราสาทด้วยอ่ะเสียเสีย
ทุกคนลิปสติกอันนี้ใช้ดีมากของแบงกี้ผมผมขโมยแบงกี้มาหนึ่งสองสามครับอันนี้ใช่
เดี๋ยวนะฉันพยายามอ่านอันนี้ก่อนเป่าเป้ยเมินเอ่อเมินเฉินเมอ ชื่อฉือโฮ ฉือโฮหลายจงกัวยา
มี cushion มี
อ๋อ我
cushion อันนี้ใช้ดีมากครับหนึ่งสองสามใช้ดี
我我想去我想去中国今年นะ今年
เขาบอกว่า where are you going
fan meeting เป่าเป้ยหลาย อันอันฮวยอันฮวย
แบงก์ก็ถามว่าเมื่อไหร่จะได้ <laughs> คอลเลกชันใหม่จาก Vanity ครับ
ปีหน้า คิดว่าปีหน้าเดี๋ยวจะกลับมาทำแล้วปีนี้พักพักก่อนครับ เพราะว่ามัน มันหลาย process อะ ปีหน้ากลับมาทำแน่นอนเลย เดี๋ยวทำเป็น feel แฟชั่นโชว์ด้วย
คือแบรนด์มอสตอนนี้ขีดไปแล้วครับเดี๋ยวไปเปิด collab กับ Exclusive Society Vanity แล้วกัน เดี๋ยวไป
บอกบอกให้ collab ตั้งนานแล้วอยากจะทำโอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวไปทำแล้วก็ฝากเขาขายแล้วกันบอกอันนี้ของผมเองผมไม่สามารถแล้วจริงๆ
Come to กวางโจว to play
อันนี้ขอแถลงการนะครับแบรนด์มอสตอนนี้เจ๊งครับปิดไปแล้วแล้วก็ไม่สามารถ ทำต่อไปได้แล้วพนักงานในออฟฟิศก็ลาออกกันหมดแล้วครับ
ฟังนะ
แอดมินแล้วก็พวกแบบทีมดีไซเนอร์ตัดเย็บแล้วก็ พี อาร์ ต่างๆตอนนี้เขาลาออกหมดแล้ว ผมก็เลยไม่สามารถนะครับเปิดแบรนด์ต่อไปได้จริง
可以来深圳玩เซินเจิ้นหวานอ๋อ I never go to เซินเจิ้นนะ
แล้วใครอยากได้แบรนด์มอสนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปคุยกับเขาเอ่อบอสให้นะครับว่ายังไงแต่ว่าเขาคงไม่ฟอร์มทีมมาใหม่แล้วเพราะว่าเขาช่วงนี้ famous ครับ
ออยบราซิล
พนักงานทั้งหมดชื่ออะไรครับ
ก็มีชื่อแบงค์ชื่อแบงค์ชื่อขวัญ
เขาถามว่าแบรนด์มอส
ชื่อมอส ก็ใช่ไง
เหรอ
แล้วไม่จริงตรงไหน
ไม่
พนักงานชื่อแบงค์
อาจจะยังอาจจะยังอีลังกี้มีหน้าที่อะไร
แบงกี้ is แบงกี้ โห
อีลังกี้มีหน้าที่อะไร
พิกแพ็คโพส
โอ้ยโอ้ย
พิกแพ็คโพสเรื่องจริง
อย่าเปิด
จะอยากให้พูดนะฉันทำเยอะมากนะ
เดี๋ยวฉันจะเปิดกล้องวงจรปิดทีโฟร์คือ
แล้วฉันก็ช่วยถ่ายช่วยคิดคอนเซปต์
เออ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 
เอาหรือไม่จริงพูดออกมา
ไม่มีครับ
ลิมโบฉันก็ช่วยกลางไฟฉันก็ช่วยดู
โอ้ไม่มี
ถ่ายฉันก็ช่วยถ่ายออกแบบ
เดินเรียกมาเลยพนักงานกล้อง และพนักงานโพส
ฉันช่วยเยอะมากนี่ถือว่าเป็นคนที่ลืมบุญคุณคนนะ
เดี๋ยวฉันจะเรียกพนักงาน พี แพ็คโพสมาหาแกเลย
บริษัทอะไรก็ช่วยหาช่วยสกรีนช่วยจับเนื้อผ้า
ตกใจทำไมเธอเคลมได้ขนาดนี้
ฉันทำหมดเลย
ตกใจทำไมเธอเคลมได้เยอะขนาดนี้
จะทำไงก็พูด
อันนี้ประกันภัยบริษัทอะไรอ่ะ โห โคตรเคลมเลยอ่ะ
เยี่ยมปะ จะมีสมาธิในการทำงานได้อย่างไร
ตอนนี้คุณอยู่ไหน Central Park ตมอให้โบนัสแบงกี้แรงๆนะคะ โอ้โห
จริงต้องให้แล้ว
ไม่เคยตอกบัตรทำงานเลยจ้าอะไรโบนัส
อุ้ยวันนี้ลืมเอานี่มาเลยอ่ะลืมเอามาอวดเลยอ่ะ
อะไร
สิบ Pro
สิบสี่นี่ไง
สิบเจ็ด Pro เมื่อไหร่จะมาตอบ คิว แอนด์ เอ จากวันเกิดของมาค่ะ
หมดไปแล้วครับ
แกชอบตั้งเราไม่ตอบ
ไม่ก็วันนี้จะมาตั้งใหม่หรือว่าวันว่างๆอ่ะจะมาตั้งใหม่แล้วเรื่องการดูแลตัวเอง คนใครอยากถามว่า อยากถามว่าคอนแทคเลนส์ยี่ห้ออะไรอะไรเงี้ย ก็สามารถถามมาได้ แต่ผมอาจจะปิดชื่อไม่ไม่เห็นทั้งหมดนะเพราะนี้เขาไม่ได้จ่าย
พูดอะไร
แอปปะ
ออกมาถึงรีวิวเนี่ยหรอ
รีวิวรีวิวว่าเราสิ่งที่เราใช้อยู่จริง ๆ อะไรเงี้ย
好想你们
เขาบอกว่าน่ารักขอบคุณครับ
太帅了哦！
อยากมีเครื่องบินจากโคราชเออ
谢谢谢谢谢谢
มอสหล่อขึ้นขอบคุณครับ
谢谢
Miss you miss you too
谢谢
miss you too miss you too fighting thank you so much อย่ายิ้มค่ะเขาบอก Hey love
อะไรนะ
Hey love
โอ้โห สำเนียงบิดลิดมาก
yeah
บิดลิดนะอันนี้
นี่ไงเขาบอก hello โมเบก
แบงกี้เกรดมาก
แบงค์แก่มาก
แกรมมาก
อะไรอะไร
อ่านยังไงเนี่ย
Let you bird
ขอถามเอา
อ๋อไปเร็วเหมือนกันนะ
ไปเร็วมาก
ขอถามได้ไหม
ได้ไหมคอนแทคเลนส์สีอะไรครับ
เอ่อ brown ฮะ brown brown นะฮะ สีเดียว
น้ำตาลเหรอ
yes sir
black brown หรือว่า
brown only brown
black brown หรือเปล่า
brown ให้ดูอ่ะ นี่ผมแกะมาจากขยะเลยนะ
ไหน ตรงไหนเขียนว่า brown อุ้ยน่ากินมาก
อุ้ย
พี่นิวให้เลือกให้เลือก
อุ้ย
เอ้ยมาเข้ามาได้พี่เดียวเข้ามา
เอาอันไหน
ให้เลือกเหรอ อุ้ย
เออ
ชอบทั้งคู่เลยอ่ะ
วันนี้ชีเดย์
เออ
พี่ขอรู้ใจเธอมากเลยอ่ะ
ฉันจะกินอันนี้
อ่าเห็นไหม
นั่น
อ่านั้นพอเยแบงค์
นั่น
ถ่ายรูป
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
เออ
โทรศัพท์เอ้ยโทรศัพท์อะหลอดขอหลอด
แบงค์อย่าเพิ่งสีมันคือสีไดรี่
แล้วไหนบอก brown
ซึ่งมันเป็นสี brown ก็มองดินะเขียนมา
ไม่ใช่ brown นี้มันสี dairy
จะมาเรื่องส่ง
ร้านร้าน
You know it is different นะ very different
No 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 defense จ้า same
พี่เจนั่ง
เขาเขายังไม่เปิดร้านนะที่คาเฟ่แบบนี้
หลงหลง ชินชินเซียเซีย
เขาเปิดแค่ รอบที่เขาเชิญมากันคนทั่วไปกินไม่ได้
พี่ขวัญชินแปลว่าอะไรอ่ะ
ชินใหม่
Q I N
ฮะ
Q I N เออ
ชิน
ไม่เคยได้ยินเลยอะ
เนี่ย
เจอลิงแล้วใช่ปะ
เขียนยังไงอะ
เจอแล้วเดี๋ยวก่อนแชร์อะไรมา
ก็ K I
แล้วถามแล้วว่า
Q I N ไง
เขียนจีน
วงไหนช่องไหน
เฮ้ยแกมากินของฉันได้ไง
ก็บอกเขาแล้วแหละว่า status คนอาจจะแบบไม่ได้ traffic เยอะนะ
โอ๊ย
ไม่ได้
ไม่ฉันรู้สึกว่ามี
ไม่ถูกต้องนะอันนี้
มันมีคนพูด
มันผิดต่อหลักไอ้นี่
อุ้ยแบงค์จะโดนบล็อกแล้ว
เห็นไหมมันเป็นการแย่งกิน
ไปหน้าร้านไม่ได้อะ
เอาออกก่อนโดนบล็อกไม่ออกไป เฮ้ยพี่นิวัฒน์โดนบล็อกเลยอะ
บล็อกทำไมอ่ะ
บล็อกไม่ให้คนเข้ามาแล้ว
บล็อกทำไมอ่ะ ฮะ
มันบล็อกไม่ให้คนเข้ามาแล้วเพราะเรารีวิว
จริงปะ
จริง มันบอกว่าไม่ได้มีสินค้าใน
อ้าว
ชินแปลว่าอะไรนะ
ในในตะกร้า
บอกซื้อกินเองค่ะ
ค่ะ อ๋อไม่ไม่
ทำไมอะ TikTok อย่างเงี้ย
จริง TikTok นะ
Why you block me?
เดี๋ยวโดนเด้งหนังเก่า
จริง
อีก
I don't like TikTok.
นั่น
TikTok bad application of the world.
ไม่ต้องพูดมาเดียว
อะไร
เออ
ที่จงใช้
ไม่
อุ้ย
จีฉูโช I love จีฉูโช C E O จีฉูโช the best C E O in the world Mark Zuckerberg bad C E O คือคือชมแค่ TikTok อ่ะ เดี๋ยวเป็น C E O ที่แอปอื่นคือว่า
โอ้ยเห็นไหมคนลดลงวบเลยโดนบล็อกอ่ะ
ไม่เป็นไร
หุยอร่อยจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวกูเปิดบ้าง
ไม่เคยมีโอกาสได้กินอะไรที่อร่อยแบบนี้เลยอ่ะ
บังเสียงบังสิ
เหินเห่าชื่อ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเหินเห่าเหอ
อันนี้คืออะไรครับมัทฉะเหรอ
มัทฉะ มัทฉะชีสมอส
เฮ้ย มัทฉะชีสเหรออันนี้อร่อยมากอะ
ไหนลองชิมดิ
ยังไงก็โดนบล็อกแล้วให้ดูก่อน
นี่อันนี้อร่อยนะ
เฮ้ยลองชิมดิ
ไปซื้อมากินนะครับอร่อยมากอันนี้หวานเท่าไหร่อ่ะห้าสิบห้าสิบใช่อยู่แล้วอร่อยอร่อยมาก
ห้าสิบ อืม
แกหยุดรีวิวก่อนเขาบอก
เราไม่ได้สปอนเซอร์เนาะ
อร่อยมากอ่ะ
นี่แฟนคลับพิมพ์มีเต็มเลยว่า I love TikTok I love TikTok ทุกคนฝากพิมพ์ว่า I love TikTok ทีนะครับ
จริง I love TikTok TikTok is my family
แกบอกแกหยุดก่อนคนมันออก
อุ้ยพูดไม่ได้อะฉันไลฟ์อยู่ในนี้
I love TikTok พิมพ์ฝากพิมพ์ I love TikTok หน่อยนะครับฉันรัก TikTok ใช่ แล้วก็กดหัวใจครับกดหัวใจให้เยอะมันจะได้เลิกบล็อกเร็วๆตอนนี้คนดูเหลือสองร้อยกว่าแล้วเนี่ยโดนบล็อกสองข้อหาเนี่ย แล้วมากินกัน มาแป๊บเดียวเองโดนบล็อกสองข้อหาเลยเหรอ
มอสไอเชียเซีย
โอ้
เขาบอกว่าเธอรักฉัน
มา
<laughs> โอ้อะไร
ก็ว่าอายเสียเสีย
โมลีโมลี่ โมลี่ไหนไปแปลว่าอะไรพี่ขวัญ
อืม
โมลี่ไหนไป
เอามาจากไหน
นี่ไงโมลี่ไง
อ๋อนี่ไงมอลลี่มอลลี่
อ๋อ ไหนไปแปลว่าอะไรอ่ะ
น่าจะชา
ไหนฉาอย่างเงี้ยเหรอ ไหนแล้วไปแปลว่าอะไร
เอาใหม่คอนแทคเลนส์สีอะไรนะครับชื่อเอ่อสีไดรี่ครับ
อ๋อ ชินแปลว่าจุ๊บจุ๊บ
ของแบรนด์นี้นะแคปนะเนอแคปนะ พอ
แกพูดคำว่าแคบอะแกเลยโดนไงผมยังเรียนไม่ถึงอ่ะ ชินอ่ะ ให้ห้ามพูดอันที่ยังเรียนไม่ถึงนะ
Speak Indonesia Speak Indonesia พีทเขาบอกพี่นิว ให้พูดอินโดนีเซียหน่อย
Aku cinta kamu
Sayang sayang kamu
อันนั้นเป็นมาเลเซีย
อ๋อเหรอ
ใช่ Saya sayang kamu ว่าฉันรักคุณ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเวลาเขาพูดอ่ะ ต้องพูดว่า Saya sayang kamu แบบนี้แปลว่าฉันรักคุณที่สุด
สยา อ๋อเหรอ
Aku cinta kamu คือฟิลิปปินส์
เขาบอกเก่งจังพูดได้ห้าล้านภาษาเหรอ Speak Chinese โอเค
ผมพูดได้คำเดียวเลยคือคำว่ารักครับ
หืม
พูดได้ทุกภาษาเลยคำว่ารัก ลองพูดมาดิว่าให้พูดภาษาอะไร
ที่ลง
ภาษาเปรู
story ให้เขา
อะไรนะ Te amo ไง
เปรู
Te amo
จริงเหรอ
ใช่ก็มันเป็นลาตินไม่เหรอลาตินอเมริกา
มีคนแท็ก
เขาบอกพูดว่ารักกับใครคะ
Te amo Saya sayang kamu อินโดนีเซีย
อินโดเห็นไหม
ใช่ก็อินโดมาเล Mahal kita ฟิลิปปินส์
ตากาล็อก
เมียนมาเมียนมาเอ่อพูดว่ารักว่าอะไรอ่ะ
เออฉันโดนบล็อกไม่หยุดเลย ทุกคนไปเจอกันใน ไอ จี แล้วกันนะ ผมไปไลฟ์ ไอ จี ดีกว่า ผมโดนบล็อกไม่หยุดเลย
โอ้ยไม่ต้องเธอไม่ต้องซีเรียสหรอก
ไป ไปไปไป